สิเอานี่ไปให้สามีกับเพื่อนสามีก่อนนะคะ อันนี้ว่าซั่นว่า นี่แหละเฮ็ดสดๆเลย ทอดเมื่อกี้นี่ ไปเฮา อยู่บ้านตรงข้ามนั่นล่ะค่ะย่างไป มืดๆในจักหน่อยเด้อ เออโมโจก็ไปนำเขา เฮ้ย นั่นแหละ เออ เอามือนี่เปิดประตูเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นี่ไหนก็เอาโหลดยักอัดวิดีโอนะเออ เออ เอาอันนี้ เอาความสามารถของเจ้าของ ตกแล้วก็ตกเลยล่ะบ่ได้กินดอกอ้าเอ้ย พุ่นหน้าบ้านย่างไปก่อน อัน ไปเป็นกำลังใจให้หมู่ว่าซั่นเพิ่นว่าบ่มีไผเก็บของเด้อบาดนี้หมู่นั่นไปอยู่บ้านหลังนั่นล่ะ จั่งใดจั่งเอิ้นผัวข่อยไปอยู่นำน้อบาดนี้ <laughs> ผู้ชายกับผู้ชายเอิ้นกันก็สิบ่มีเรื่องหยังบ่พี่น้อง เออ เขาก็สร้างสรรค์นั่นแหล้วเนาะ เอ้า คือมืดคักแท้บาดนี้คือมืดคักแท้ เอ้าน้องเขาบ่ได้เปิดแฟลชจั่งใดคือสิเปิดแฟลชโอ้ย ฮะกลางคืนแหมเออบ้านนี้บ้านตำรวจพี่น้องบ้านข้างหน้าโอ้ย โอ้ย เบิ่งแต่กล้อง ดูแต่กล้อง เอานี่ไปให้เขาป๊าดเสียงจิ้งหรีดเรไร พี่น้อง เออ เดี๋ยวก็ถึงละ ก็ดีคือกัน เบิ่งมืดๆนี่ก็ได้ นี่คือความมืดบ่ได้เปิดแฟลชเด้ ไม่ได้เปิดแฟลชว้ายสาวจันไปไสสาวจันไปไสสาวจันมาไปไสหาเฮ็ดไปทั่วสาวจันมานี่เนาะเอาเอาป้าป้ามาแล้วเหรอ ทำไมล่ะ แล้วจะมาบ้านทำไม ก็มาหานี่ไง เออ I bring snack. Ben, carry Ben.
Hi.
Carry this.
You want me to take it in?
Yeah.
Take it to our house, right?
Thank you.
Uh-huh. You can eat.
Our house. No, with us, Ben.
Okay.
This way, Ben.
That for them. We have already.
Oh,
Oh, you got more?
Yeah.
take it to your
Oh, okay.
That for you.
Oh, thank you.
Uh-huh.
<laughs> คุยกันไม่รู้เรื่องไปโมโจไป โอ้ยเนาะโอ้ย ไปบัดนี้ He gonna take dog too?
They're all right.
เอาหมามาใส่หมาเด้อบัดนี้
Thanks, Lex.
You're welcome. เอา Finally you gonna come to my house.
Over there.
มา Come on.
Jack Daniels?
<laughs> ฮะ
You want some Jack Daniels?
No. ไอ้ใหญ่ๆ Let's go. ไป Go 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 go. อ่า this house. โอ้ย ไปบ้านเขาให้ยั
Get over there.
ง
Wrong house.
มาเร็ว
This is why you're on a leash.
เออ เอา <laughs> Every house.
Wrong house.
He go every house.
What was it? Is this one for rent or sale?
เออ เอา
I'll rent this house.
Yeah. <laughs>
That'd be hilarious, huh?
เออ ในที่สุดก็จะไปบ้านข่อยคือเก่าพี่น้อง โอ้ยเนาะอ่ะไป